ไปโหลด ไป
ไปค่ะ ไปแล้วพร้อมละไป
ไปสองหนุ่มครับวันนี้เป็นยังไงคะกับ EP Special
โอ้ยก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆก่อน
สวัสดี
อ่าค่
แล้วกันสวัสดีนะ
ครับสวัสดี
ะ
คะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วมชม
ครับสวัสดีครับ
Special EP กับเราในวันนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์พวกเราด้วยนะครับก็
ครับผม
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะพี่จ๊อบ
สุดๆเลยสุดๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ใช่ก็ Special EP วันนี้อ่ะพี่ๆอยากรู้อะไรดีกว่า
อ่า
คราวที่แล้วเราคุกเข่าขอแต่งงานกันเออใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ EP 12ใช่ไหม
อืมวันนี้คือพวกเชิญพวกพี่มาร่วมงานแต่งหรือว่าไงคะ
<laughs> ก็รอดูครับรอดูให้บอกตอนนี้เลยเดี๋ยวพี่ๆไม่ได้ดูอะไรเดี๋ยวพี่ๆแอบ
<laughs>
spoil ก่อนจะไม่ตื่นเต้น
ใช่ใช่ใช่
เออเอาถ้าอย่างนั้นจะเห็นอะไรในวันนี้ล่ะถ้างั้น
เป็นความหวานอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่าฮะ
อืม
หรืออาจจะเห็นในสิ่งที่พี่แอบถามเอาไว้หรือเปล่า
คือ
ก็เรื่องเมื่อกี้เลยพี่ถามเมื่อกี้เลยก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ก็อยากให้
อ้าว ก็ไม่รู้
ก็ให้ทุกคนรอดูนะครับ
มาขนาดนี้แล้วล่ะต้องนิดนึงแล้วไหมยังไงสิเออแต่ง
จะแต่งไหมนะหรือไม่แต่งนะ
ไม่รู้ดิ
จะแต่งกันแบบไหนดี
แต่งกันแบบไหน เรามี choice ในการแต่งงานด้วยเหรอครับแบบว่ามี type ของการแต่งเหรอ
มีธีมไหมมีธีมไหม
อ่ะ อาจจะเป็นธีมสีอะไรดี
เออ
ธีมสีอะไรดีวันนี้ ธีมสีขาวสีขาว
อ่าสีขาวครับสีขาวนะฮะ
อืม
ครับ
ตามสไตล์ความรักแบบเฟื่องนครครับแบบว่ารักแบบใสๆฮะ
อ่า
อื
เออ
ใส่กี่โมง
ม
ใส <laughs> อ้าวน้องกลมใสไม่ใช่เหรอ
ครับ ใส่กี่โมงมีแต่คนถามว่าใส่กี่โมง
มีอะไรที่แฟนๆคาดหวังว่าแบบเหมือนเขาแบบว่า เดาๆกันว่าจะได้เห็นอะไรนี่คือมีโอกาสที่จะเดาถูกกันบ้างไหม สำหรับวันนี้
อืม
แฟนๆเดาอะไรมาบ้างอะครับ
นั่นน่ะสิ
เอ้า
อาจจะเดาถูก
อ่าต้องถามว่ามีส่องดูหรือเปล่าเออ
แต่ว่ารสชาติของความ รสชาติในซีนอ่ะรับรองว่าอาจจะน่าจะเดาไม่ได้อันนี้
อ
แสดงว่ามีมากกว่า
เออ
่า
ความหวานเหรอคะ
ใช้คำว่าเป็นความพิเศษจริงๆครับนะ
อ่ามากกว่าความหวานเช่นอะไรดีครับ
อะไรครับ
ความแซ่บอะไรอย่างงี้หรอ
เอ้ย
เออ
อาจจะมีหรือเปล่า
เออ
ก็ต้องรอดูครับ
รอดูนะครับทุกคน
นี่พูดมาทุกคนคาดหวังกันนะว่าจะได้เห็นทั้งหวานทั้งแซ่บ
<laughs> ดีครับ
พริกกี่เม็ดดีคะวันนี้
200ครับ
อืม
เฮ้ยอ่ะงั้น
เลยเหรอ
แต่ว่าปัดตกครกหมดเลยเพราะกินไม่ได้เผ็ดเกิน
อ่ะงั้นน้ำตาลกี่กิโลดีคะ
เบาหวานเลยนะครับเป็นกิโลเนี่ย
อ่ะวันนี้ยอมวันนี้ยอมอยากเป็นเบาหวานหนึ่งวัน
หวานซึ้งครับหวานซึ้งเออ
มันรักษาไม่ได้นะครับ อย่า ครับผมก็น้ำตาล200กิโลเหมือนกันครับแต่ว่า
ยอมแล้วยอม
อืม
ปัดตกครกเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
เออ
อืม
จบ
อ่ะ จากซีรีส์เราจบแล้วแล้วก็แบบวันนี้มันมี EP พิเศษอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะกับความรู้สึกของเราที่แบบเออวันนี้มาได้ร่วมชม EP พิเศษกับแฟน
อุ้ยก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทั้งอาชีอี้แล้วก็ Star Hunter พี่โอพี่เฟิร์สพี่ป๊อปปี้ที่ รวมถึงสปอนเซอร์ของเราโมมีเนาะแล้วที่ทำให้เกิด
อืมพี่มุ
Special EP นี้ขึ้นมาครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่
ครับ ตื่นเต้น
support เราตั้งแต่ EP 1 ยัน Special EP นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยกับ Hashtag เฟื่องนคร Special EP นะ
ใช่แล้วครับ
ครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะฮะทุกคนนะครับ
กับกระแสตอบรับที่มาถึงเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะพี่จ๊อบว่าไง
ดีใจมากๆครับดีใจแล้วก็เกินคาดมากๆนะครับแล้วก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เข้าไปอ่านทุกแท็กเลยนะฮะบอกเลยว่า พี่เฟื่องแล้วน้องกลมเห็นทุกคนคอมเมนต์เห็นทุกข้อความนะครับก็เราก็ได้รับพลังบวกจากทุกคนมาเยอะนะฮะ
อืม อืม
รวมถึงทั้งทีมเบื้องหลังนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาร่วมส่งตัวละครกับนิยายพร้อมกันครับนะฮะก็ใช้คำว่าแชร์พลังบวกไปด้วยกันนะวันนี้ครับ
โอ้ยแอบบอกนิดนึงนะได้ป่ะบอกแบบว่านอกเหนือจาก Special EP แล้วตอนนี้เฟื่องนครของเรามี on ใน YouTube แล้วทุกคน
อ่า
ก็จะมี on ทุกวันพุธนะครับ เวลา1ทุ่มเพิ่ง on EP แรกวันที่ 8 นี้เลย ก็จะไล่ EP ต่อๆไปทุกวันพุธเวลา1ทุ่มนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยไปคอมเมนต์ไปกดไลค์ได้นี่ก็
ใช่แล้ว
แอบไปอ่านในคอมเมนต์ YouTube เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
Special EP แล้วก็ Uncut เนี่ยก็จะยังมีอยู่ในเฉพาะอาชีอีเหมือนเดิมนะ
ไม่มี อาชี
อื
ครับ
มในที่เอามาลง YouTube นี่คือยังเป็นเวอร์ชันเดียวกันอยู่เนาะ
ใช่ครับเป็นเวอร์ชั่นของในช่องวันนี่เองครับ
ช่องวัน
เรียกว่าใครที่ยังคิดถึงเราสองคนก็คือไปย้อนดูได้
อืม สามารถดูรีรันได้ครับใช่
ได้
อืมฮึอืมฮึ
อ่ะแล้วตัวละครจบแล้วแล้วเราสองคนล่ะ
อ้าว
อ๋อเราสองคนก็ยังต้องทำงานด้วยกันกันต่อไปครับแหม
โอ้โห นั่นใช่ครับยังร่วมงานกันต่อไปครับผม
ยังไม่หายไปให้แฟนๆคิดถึงครับยังอยู่
ยังไม่รีบหายไปไหนฮะ
ซุ่มทำโปรเจกต์พิเศษอะไรต่อจากนี้กันหรือเปล่าคะ
ครับ หลังจากนี้ก็เป็นโปรโมท
โอ้ยตอนนี้ ใช่ตอนนี้ก
เนาะก็จะมีทัวร์มีอะไรอย่างงี้ครับ
็ ติดตามใจช่องทางของ Star Hunter ได้เลยครับผมก็เดี๋ยววันอีก2วันก็จะไปสกลนครแล้วก็18 19ก็จะ
ใช่แล้วครับผม อืม
อืม
ไปเชียงใหม่เหมือนกัน
อืมไป
ใช่แล้ว
ครับผม
ทัวร์ทั่วประเทศเลยเอ้ยทั่วทุกภาคเลยอย่างนี้เนาะ
มีทางช่องวันด้วยครับ ของตลาดนัดวันสร้างสุขแล้วก็หลังจากนี้ก็มีทัวร์4ภาค
อืม
ครับ
อืมมีความพิเศษอะไรไปฝากแฟนๆแต่ละจังหวัดบ้างคะ
ก็เรียกว่าเอาเฟื่องนครไปเสิร์ฟถึงที่ต่างจังหวัดเลยฮะเพราะแฟนๆหลายๆคนก็เป็นชาวต่างจังหวัดนะครับซึ่งเราก็บางทีก็รู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากจะไปเจอกันตัวเป็นๆนะฮะวันนี้ก็เราก็เตรียมตัวกันมาแล้วนะครับก็รอให้ทุกคนติดตามนะฮะ
อ่ะอย่างเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ที่แบบ YouTube ใช่ไหมทีเนี้ยอยาก่จะรู้ว่าคือแบบเอ๊ะเราอยากให้ดูซีนไหนเป็นพิเศษที่เราชอบ
ใช
อ๋อ
ทุกซีนอยู่แล้วครับ
กันเออ
ทุก
ห้ามกด
ขอพิเศษขอพิเศษพิเศษหน่อยจะ
วินาทีครับ
พิเศษทุกซีนห้ามกด
ได้แบบว่า
พิเศษตลอดเวลา
เขาจะได้กลับมาดู
ข้าม ดูรวดเลยตั้งแต่ EP 1
ไม่ได้ห้ามข้าม
ไม่ได้เลย
ยัน 12ถ้าเกิดดูแล้วถูกใจสมัครอาชี
ถูก
VIP ดูย้อนหลัง 12 EP เลย
เอ่อกี่ครั้งงั้นถ้าอย่างนั้นจะ ให้ดูกี่รอบดี
non stop 18 รอบ
เออ
น้อยไปครับ เออ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างครับ18 รอบก็โอเคแล้วครับ
20ครับ
ใครดู18รอบต้องมารับรางวัลหรือเปล่า
อ่ะพอให้รางวัลอะไรฮะไหนดูซิ
<laughs> คือ ผมยังทำไม่ได้เลยครับ แต่ว่าใครดู18รอบแล้วมีหลักฐานมายืนยันเดี๋ยวค่อยคิดรางวัลแล้วกันครับ
เดี๋ยวอะไร
เออ
เออ
อย่างนั้นขอ ซีนที่แบบ ประทับใจของเราสองคน
อืม
อืมอ่ะพี่จ๊อบว่าไง
หมอจ๊อบว่าชอบซีนน้ององุ่นครับน้ององุ่นก็เป็นซีนที่หลายๆคนพูดถึงเพราะว่าเราก็ได้เล่นกับผู้พิการทางสายตา
อืม
อืม
แล้วในซีนแล้วก็เราก็เห็นว่าน้องก็ส่งพลังมาถึงเรา
อืม
อืม
เยอะเราก็รู้สึกว่ามันก็สะท้อนสังคมได้หลายอย่างว่าแฟนๆของเราก็บางคนก็เหมือนกับว่าเลือกเกิดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าทุกคนเราก็รักทุกคนเหมือนกันนะเพราะทุกคนก็เป็นคนที่ชื่นชมแล้วก็ติดตามในผลงานของเราตลอดอะไรเงี้ยก็เป็นซีนที่ค่อนข้าง impact เลยนะครับมีซีนนี้แล้วก็อีกซีนหนึ่งคือตอนที่ไปยืนสารภาพกับเขาร้องไห้ที่พูดถึงแฟนเก่า
อืม
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เราเศร้าอย่างเดียวแต่เรารู้สึกว่า มันดีนะที่ชีวิตเราครั้งหนึ่งมันจะมีคนที่เข้าใจเรามารับฟังเรื่องของเราแบบเป็นคนที่เราทั้งไว้ใจแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า dynamic ของตัวละครก็ทั้งซึ้งทั้งโรแมนติกแล้วก็รู้สึกว่ามีคนอีกคนนึงมาโอบรับ ความทุกข์ของเราใช่
อืมจริงๆของผมอะชอบหลายซีนเลยแต่ว่าถ้าต่อไปอะเดี๋ยวคู่ที่เขารอสัมภาษณ์อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไม่มีอะไรตอบ เออ
ดังนั้นคือซีอะไรครับ
คู่ ที่ลานจอดรถอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขาบอกแล้วกันอีกคู่หนึ่งอ่ะครับของผมก็อาจจะเลือกเป็นซีนที่พี่เฟื่องไปคุยกับแม่ละกันว่าจะไปสัมภาษณ์สื่อเรื่องของการเปิดตัวเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม เปิดตัว
ในการเริ่มทำอะไรสักอย่างอะครับคนรอบข้างของเราสำคัญที่สุดเนาะถ้าเกิดคนรอบข้างของเราไม่ยอมรับอะเราก็คงไม่มีกำลังใจหรือแรงอะไรไปสู้กับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นซีนนี้ก็ค่อนข้างที่จะทัดใจแล้วก็คิดว่า
อืม อืม
น่าจะบอกอะไรหลายๆคนดูได้บอกอะไรกับครอบครัวพ่อแม่ที่ดูอยู่ว่าเออเขาก็คือ safe zone ของลูกอยู่นะถ้าเกิดอยากเป็น
อืม
safe zone ของลูกให้ได้ก็ ต้องยอมรับในตัวลูกให้ได้เพราะว่าไม่มีใครบนโลกเกิดมาเหมือนกันอืม
อ่าฮะ
โอเคอ่ะสุดท้ายก็เดี๋ยวฝากลาตัวละคร
อ่าโอเค
ลาตัวละคร
หน่อยละกันแล้วก็ฝากคู่เราด้วย
อ่า
ครับ ฝากลาตัวละครเหรอฮะ
บอกลาตัว
บอก
ใช
ละคร
ลาหน่อยอ่ะ
่
ก็จริงๆอย่างที่หลายๆนักแสดงพูดนะครับว่าจริงๆเรามันไม่มีทางหรอกที่ตัวละครจะ หนีออกจากตัวเราไปได้ครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมาส่งเขากลับเข้านิยายก็ตามแต่ไงเฟื่องนครก็ยังอยู่ในตัวจ๊อบตลอดไปครับและก็จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป นะฮะ ครับผมคุณกรมท่า
จ๊อบตัวละครเหรอมีอย่างอื่นอยู่ในใจด้วยเปล่า
อ่าของผม
<laughs>
<laughs> ครับผมก็ วันนี้ก็เดินทางมาถึง Special EP เนาะแล้วก็ตัวละครน้องกรมท่าเนี่ย Special EP ก็เป็นบทที่ไม่มีอยู่ในนิยายด้วยทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แฟนนิยายเขาอาจจะไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นอะวันเนี้ยเราก็จะได้เหมือนได้เห็นตัวน้องกรมท่าเนี่ย
อืม อืม อ่า
หลังจาก จบนิยายไปแล้วด้วยครับก็ วันเนี้ยก็คือครั้งสุดท้ายแล้วของน้องของกรมท่าเนาะก็ หลังจากนี้อาจจะไม่รู้แล้วว่า
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เป็นแบบ ทุกคนแบบให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเป็นพลังบวกให้ใครหลายๆคนต่อไปซึ่งถ้าใครคิดถึง
อืม
ก็กลับไปดู rerun ใน iQIYI หรือ
อาชี
YouTube ได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับ
ไอซีต้องรักแล้วแหละเออโอเคขอบคุณค่
ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
นะครับ
ครับ
ชักภาพแป๊บนึงชักภาพแป๊บนึง